เอาละผมต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะผมวันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีการสร้างไม่ใช่สอนวิธีการสร้าง วันนี้ผมก็จะมาสอนการใส่ Live map ไปที่ซีรีส์ครับอ่าดูนะ ผมจะลองกดให้อ่ามันจะ lag นะครับถ้าผมอัด เนี่ยถ้าผมถ้าผมเองนะฮะ ดูนะ นี่ครับมันจะมืดนะ โอเคมันจะมืดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราออกเกมครับ โอเค โอเคเราออกเกมนะฮะ app ที่เราต้องมีนะในการใส่ Live map นะมี อี เอ็กซ์ ไฟล์ Explorer นี่ครับอันนี้เลย นะฮะ กดเข้าไปเลยครับ คุณก็ไปโหลดใน Play Store ได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวคุณเขียนไปแค่ ES ครับแค่นั้นผมก็เจอแล้ว โอเค เอาไปโหลดกันเลยนะฮะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เออ เรียบกดเข้าไปเลย กดเข้าไปนะครับแล้วผมก็ หาคำว่าเกมนะเกม เนี่ย แล้วก็กดเข้าไปที่ Minecraft ครับ แล้วกด Option นั้นเนี่ยนะกดไปเลย Option อะไรเนี่ยนะ T E X T เนี่ยแล้วกด E S แก้ไขมันนะฮะ แก้ไขแก้ไขกดสามสามจุดนี้แล้วก็กดแก้ไขนะ อ่าตรงนี้ผมต้องเอากระดาษมาจดเลยฮะเตรียมเลยนะแล้วก็หา หาคำว่า เนี่ยไอไอคำนี้ ไม่ใช่คำนี้ ไอคำนี้นี่นี่ผมคำนี้คุณก็ มันจะมีให้คุณต้องหาหน้าดูดีๆแล้วใส่เก้าไปครับ หกเจ็ดใส่ไปเจ็ดตัวนะ กดออกครับ แล้วกดใช่นะฮะ โอเคผมทีนี้คุณก็เข้าเกมครับเข้าเกมเลย นี่แค่นี้ครับเสร็จเรียบร้อยถ้าไม่ได้ให้ทำอีกครั้งหนึ่งนะมันถึงจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ <coughs> เกมก็ไม่ค่อยสบายครับ วันนี้ก็เอาคลิปลงไปแจก map ใช่แจก map ของพี่ เว็บคุง เว็บเป็นดอยนะใช่ใช่ใช่เว็บเป็นดอย อ๋อนี่เป็นคลิปที่สองว่า โอเคไหม นี่นะ อ่ามาดูส่วนของ option นะ option ตรงนี้ครับนี่ครับตาแดงว่าได้ครับ ตรงนี้นะไอ้ตรงเนี้ยไอ้คำนี้นะฮะ มันจะไม่มี ไอ้แบบเนี้ย เป็นขีดเนี้ย ตรงตรงเนี้ย มันจะไม่มีให้ปรับนะเห็นไหมตรง ตรงข้างบนนี้เลยนะ ตรงนี้ใต้นี้ ที่ผมลงอันนี้เลย มันจะไม่มีที่ปรับ มันจะไม่มีที่ปรับแบบนี้นะฮะ ก็อย่าไปกดมันนะฮะ โอเค อย่าไปกดนะฮะ ถ้าคุณกดนี่ Live map จะหายออกไปเลย จริงๆไม่เชิงว่า Live map ดิเออ เอเค โอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะกบกบตัวเองให้นะกู ในการ สำหรับการ พี วี พี เองอะไรเงี้ย นี่ผมสว่างครับ สว่างครับ ก็ดูใต้นี่ได้ครับไม่มีอะไรครับ นี่ครับไม่มีอะไรครับ ก็ลองไปทำกันนะ มันสามารถลงเหมืองได้แบบ ไม่ต้องงดเลยนะ โอเคครับ ผมว่าง่ายมากนะครับสำหรับ คุณก็ลองนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ผม ใครชอบก็อย่าลืมที่ จะกดไลค์ and subscribe กันด้วยนะ คลิปนี้ก็ กดจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย